ก็ต้องดูกันว่าเขาจะรักใครมากกว่า
เริ่ม
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
เฮ้ยเพื่อน นายไปเอาสัญลักษณ์เท่ๆพวกนี้มาจากไหนวะ ฉันอยากได้มั่งจังเลย เอา นายก็แค่สมัคร Membership ของช่อง Ozrealman เริ่มต้นแค่ 30 บาท แค่นี้นายก็ได้สัญลักษณ์เท่ๆอย่างนี้แล้ว
กราบสวัสดี
สวัสดีครับ
ของ Ozrealman ทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้รู้ไหมว่าเราจะมาทำคลิปอะไรกัน
ง
ไม่อยู่
งสิงง
เห็นหลายช่องเขาชอบทำมากในการตามใจ FC โดยการให้โหวตจากพวก story Facebook อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบอยากให้เราทำอะไรนะ
อ้าว
เพื่อแบบให้ FC มีส่วนร่วมกับเรานะตอนนั้นเลย
สมมติถามว่าจะขับรถชนพี่ชาติหรือพี่ยิ้มดีอะไรเงี้ยเขาโหวตว่าขับชนพี่ชาติก็ชนเลย
ใช่
ก็บอกแล้วไง ว่าเขาไม่รัก
ต้องทำตามทุกอย่างแล้ว
ดังนั้นวันนี้นะคะเราก็เลยจะมาทำตามใจ FC โดยการที่เป็นกิจวัตรประจำวันในบ้านเราเนี่ยแหละ
ก่อนจะไปเล่นเนี่ยเราจะต้องโพส story ในเพจใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
แต่มือถือเขาเล่นไม่ได้เลยเน็ตหมดโปรหมด
มันจะไปยากอะไรตอนนี้ DTAC เติมเงินเขามีโปรตามใจ
อ๋อเหรอ
ครั้งแรกกับโปรตามใจที่ชาว DTAC แบบเติมเงินเนี่ยสามารถเลือกได้เองทุกอย่างเลยเว้ยไม่ว่าจะเป็นจำนวนวันจำนวนเน็ตค่าโทรแล้วก็พวกแอปอีก
ก็ถูกเลย
ลดได้สูงสุด 50% เลยทีเดียว
เลือกได้เองนะถูก
ไว้เดี๋ยวทำให้ดูทำในแอป DTAC ง่ายมากๆแต่ว่า
ไม่ต้องไปศูนย์ไปอะไร
ไม่ต้องง่ายมากแค่มีมือถือเครื่องเดียวคุณเป็น DTAC แบบเติมเงินปะล่ะถ้าคุณเป็น DTAC แบบเติมเงินทำได้ง่าย ๆ มากแต่ว่าเดี๋ยวสอนเดี๋ยวไปตามใจ FC ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวสอนหน่อยนะ
ได้เลย
Later that same evening.
เราต้องใช้โอกาสนี้ครับนานๆทีไปดูว่า FC เขาจะอยากให้แกล้งใครตอนนี้เราเติมน้ำก่อนซื้อเกเรากายลายซีซีลายปีเอง
ทำอะไรอ่ะ
<laughs> มาครับมายืนเลยเดี๋ยวให้ FC เขาโหวตว่าใครจะเปียก ก็ต้องดูกันว่าเขาจะรักใครมากกว่า
ยิ้ม
บอกเลยว่าแอบโหวตให้ตัวเองก็ช่วยไม่ได้ตอนนี้คุณนำโด่งอยู่นะ
นี่เขาเอาคนรักนะเขาไม่เอาคนเกลียด
คนหนึ่งกดได้กี่ทีวะ
ทีเดียวบอกเลยว่าไม่ทันช่วยไม่ได้
โอ้โห80
พี่ยิ้มนะครับ
ผมรอดใช่ป่ะ
80 ต่อ 20
80นี่คือรอดใช่ป่ะ
เขาถามว่าโดนใครเอาศาสตร์ใครดี
มันเข้าใจผิด
ใช่
เขาเข้าใจผิด
ไปเลยไปเลยไป
ต้องทำโทษต่อหน้าศาลด้วย เป็นคนทำความผิดต้องขึ้นศาล
เอายัง
พร้อมไหม
ยืนมันให้โหวตจะดี
3 2 1 เริ่ม
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
เอาพ่อมันยืนนั่งทำไมอ่ะ
เอาพ่อนั่งอยู่นี่เหรอ
ทำโทษเรียบร้อยแล้ว
มึงทำไมสาดมึงไม่มองพ่อวะ
มึงทำที่อะไรเนี่ยยิ้ม
ไม่ FC เขาบอกให้สาดน้ำพี่ยิ้มพี่ยิ้มมายืนข้างพ่อทำไม
เออ
หรือพ่อมานั่งตรงนี้ทำไม
หน้าศาลเนี่ย
พ่อไม่ด่าให้โอด้วย
เนี่ยลำบากถึงพ่อ
เพื่ออะไรเนี่ย
ไม่รู้
อันนี้แค่เปียกอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
มันเปียกน้อยไปหน่อยวะเปียกน้อยไปหน่อยอ่ะ
เปียกหมดแล้ว
ฉันมันผิดตรงไหนมากมายนักเหรอ
คนเนี่ยตามใจ FC เขาหน่อย
โอ้ย
ว่าขนาดเนี้ยลงตุ่มดีกว่าปะ ลงตุ่มเถอะปะไม่อยากยังมีจุดไม่เปียกเลยปะลง
อ๋อต้องเปียกทั้งตัว
ต้องเปียกทั้งตัว FC เขาโหวตมา
โอ้ยไม่มีหนาวหนาวมันเย็น
ลงไปปิดตุ่มแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาเปิดดองไว้
พอแล้ว
เฮ้ยแห้งแล้วเหรอแห้งแล้วเหรอแห้งแล้วก็ไป
อะไร
พูดอะไร
แม่งน่าโดนน้ำจริงๆเลย
พูดอะไร
พูดเหมือนคนโดนน้ำอ่ะเหมือนหนาวอ่ะ
กูหิวข้าว
ไปสั่งไก่มาอยู่
มึงสั่งไก่มาเหรอ
เออ
เฮ้ยน่ากินนะ
เฮ้ยวันนี้แม่ทำกับข้าว
ไม่อร่อยไม่เอา
ใครจะกินเนาะไม่ต้องเถียงกัน
ทำไม
เดี๋ยวให้แฟนๆเขาตัดสินไปเลย
พอเถอะ
โหวตไปเลยว่าไก่ทอดอร่อยอร่อยกับข้าวแม่ค้างคืน88คืนจะให้กินอะไร
หมดความหวังนั่งน้ำตาริน
เฮ้ย
โอ้โห
แเห็นกันอยู่เห็นกันอยู่
แห้งแล้ว เดี๋ยว
เนี่ย
ใจเย็นใจเย็นโอ้ยจะโหวตให้อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไข่ดาว
ตัวร้อนๆนะเนี่ย
ไข่ดาวไข่โตดาวลุมๆ
โพคืออะไรอ่ะ
ผลโพได้แก่ประกาศได้แก่
ได้แก่อะไร
กับข้าวแม่แม่
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ตักข้าวตักข้าว
เชิญค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวตักข้าวให้คนอาจารย์ค่ะเชิญค่ะ
ตักข้าวให้พ่อหน่อย
ลูกพ่อก่อน
พ่อเอา
ไอ้พ่อยังไม่กรอบ
พ่อชอบกรอบพ่อชอบกรอบ
ก็พ่อชอบกินขอบขอบพ่อบอกเอาขอบขอบพ่อบอกงี้ทำอะไรไว้นึกถึงตอนเขาเอาคืนนะ
ได้ไง
ทำอะไรไว้นึกไว้นะ
เอาพ่อกินก่อนพ่อกินให้หมดก่อน
กินนะ
กินหมดเลยเหรอกินหมดเลยเหรอ
พ่อทำกับข้าวให้ลูกชายด้วย
พ่อเป็นพ่อต้องเสียสละให้ลูก
เปิดให้ลูกกินหมดอ่ะ
แล้วเอาขอบกรอบ
พ่อถ้าพ่อทำอย่างเงี้ยเอามานี่
สลับกันไปเลยนะ
สลับกันไปเลยดีกว่าร
อหน่อยรอหน่อย
โอ้โหโอ้ยไก่ป๊อปโอ้ยไก่เนื้อกรอบ
เฮ้ยเหมือนป่ะเฮ้ยเหมือนเฮ้ยเหมือนเลยอ่ะ
กินเสียอย่างเดียวเขาทอดไหม้ไปหน่อยไม่รู้เจ้าไหน
เผ็ดปะมันไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหม
เขาใส่แป้งเยอะมากเลย
มันไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหม
อ๋อ
ใส่แซ่บให้หน่อย
อ๋อไก่แซ่บไก่แซ่บโอ้ย
เผ็ดมากด้วย
เผ็ดมาก
ต้องสร้าง feeling ต้องสร้าง feeling
เผ็ดมาก
ข้าวคั่วเยอะจังเลยนี่เม็ดข้าวคั่วเต็มเลย
ใช่สร้าง feeling นี่อร่อยไหม
กลางเลยครับทอดไหม
มันหมด
ซดน้ำแกงซะหน่อยวะ
อ่า
แล้วกูทำอะไร
ใจคอมึงแย่น้ำปลาเป็นน้ำแกงอ่ะ
ยืนช้อนตักน้ำแกง
น้ำแกงต้องสดละลงคอนิดนึงละลงคอ
ระวังไตระวังไต
ตายไม่กลัวกลัวตาย
นี่
เป็นไง
บทไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่
ขึ้นเลยไหม
เดี๋ยวไม่ได้เรากินเปลือกไข่กันเขาเพียบ
กรอบไหม เป็นไง
อร่อยพี่
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยมันบาดกับพอได้ป่ะ
อร่อย
เฮ้ยไปไหนเนี่ย
ไปห้องน้ำปวดท้อง
เป็นอะไร
เดี๋ยวสิมึงก็ไป
เดี๋ยวใจเย็นกูก็ปวดเหมือนกันไปไหนกันปวดกันทุกคน
พ่อไปเข้าในป่า
ใจเย็น
พ่อเป็นคนโบราณพ่อเข้าในป่าได้
ไม่ต้องมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนเดี๋ยวให้ FC เลือกนะครับ
มึงนี่มันจะ
จะให้พวกเราไปเข้าห้องน้ำหรือไปเข้าป่านะครับ สบายใจได้พวกเราสบายใจได้เลย
เข้าห้องน้ำ
เข้าป่า ไปดิ
เนี่ยพ่อเดินวนแล้ว
แต่ก่อนอยู่ข้างในมาก่อน ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
นั่งขี้ไปคุยกันไป
เธอรู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนาน
บ้าหรือเปล่า
เรียบร้อยแล้วครับทุกคน
เรื่อง
ตามใจ FC สุดๆเลยเป็นไงล่ะ
หมามากินขี้แล้ว
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับโหวตมาก็ไม่ได้ตามใจแล้วสักอย่างเลยแต่เราตามใจ FC ไง ไม่ว่าจะยังไง
ไหน
เป็นอะไร
คิดถึง
ถึงอะไร
คนเดียว
ใคร
ซึ่งเก่า
ใจมันได้ใจมันได้
อยากโทรหาเขาอะ
ไปขอเมียปะ
ไปบอกเมียไป
ไปบอกเมียปะ
ไม่กล้าไม่กล้า
มึงกล้ามึงอยากโทรมึงต้องกล้า
เมียจ๋า
เป็นไร
ไอ้เขา
ใคร
ที่โทรหาเขาได้บ่
ใคร
คนเนี้ย แฟนเขาแฟนเก่าอ่ะ
ใครเห็นก็ว่าตาย
อย่าให้ เมียไม่ให้ค่าโตก็หมดเสร็จก็หมดสงสัยกูจะไม่ได้โทรแล้ว
ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้ดีแท็กแบบเติมเงินเขามีโปรตามใจที่เลือกเองได้
ใช่ครับเดี๋ยวไปถาม FC เลยว่าจะเลือกกี่วันดี
โอ้ยอุ่นใจ กูนึกว่าจะถามว่าจะให้ไปหาที่บ้านเลยไหม
ใจเย็นอย่าให้เขาขนาดนั้น
จะไปไหน
เปล่าจ้า ไหนอ่ะ
เขาบอกให้เติม30วันไปเลย
คุยกับเมียใหม่ไอ้เมียเก่านานๆเลย
ดีแท็กเติมเงินโปรตามใจเนี่ยเขาเลือกได้เองทุกอย่างนะรู้เปล่าอยากเอากี่วันเอาเน็ตเท่าไหร่
โอ้ย
เอากี่นาที
เอาเท่าไหร่
เอาเน็ต
ใช่ไง
เลือกได้หมดเดี๋ยวมาเข้าให้ดูเดี๋ยวคนจะไม่เข้าใจว่าต้องไปเลือกที่ไหนนะครับเข้าไปที่ dtac App ไปโหลดได้เลยที่ App Store และ Play Store นะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับของ dtac แบบเติมเงินโปรตามใจเลือกเองได้ทุกอย่าง FC บอกใช่ไหม30 วันเราก็เลือก
ตามใจ
เอาแล้วเน็ตเอาเท่าไหร่ดีวะ
นั่นน่ะดิ ถาม FC ไหม
เอาถามพี่เหรอ
เออ
โอ้ยเอาถาม
เอาเท่าไหร่ดีครับ FC เลือกไปแล้วตามใจ FC นะครับเขาโหวตมาให้เลือกเน็ต20 กิกนะใช้กันจุใจจะได้ใช้พอ
เราให้เลือกระหว่างกี่กิกกับกี่กิกนะ
10 กับ 20
เออ FC เราดีเนาะให้เลือกแบบเยอะๆตลอด
ไม่พอต่อไปให้เขาเลือกต่อว่าจะโทรกี่นาทีดี
อีกแล้ว
เลือกโทรทุกเครือข่ายกี่นาทีดีเดี๋ยว FC โหวตกันให้หน่อยนะครับ
ช่วยกันหน่อย
อยากให้เขาคุยกับแฟนเก่านานๆบ้างนะ
ตัวมันแห้งไปแล้วอ่ะเอาอีกไหม
พอนะ
แค่นี้ก็ปอดบวมแล้ว
เมื่อกี้ FC โทรเลือกโทรกี่นาที
เขาเลือกให้โทร100 นาที
100เลยเหรอ
ไหน
เมื่อกี้มันเน็ต20 กิก
อ๋อ20 กิก
แปลว่าเขาเลือก
100 นาที
30 วันเน็ต20 จิกโทร100 นาที
ใช่
ให้กูกลับไปล่อกันเลยดีกว่า
ใจเย็นใจเย็นเขาให้ใช้เยอะๆโปรไม่คุ้ม
เออ
ต่อไปเราต้องเลือกอีกมันมีอีกอย่างหนึ่ง
เฮ้ยถ่ายเสร็จยัง
ยัง
เดี๋ยวเราต้องไปเล่นเกมต่อ
ทำไมอ่ะ
เป็นสายเกมสายเกม
อ๋อสายเกม
ทำไม
สายเกมฟังเลยเลือกแอปเลยว่าเราสายไหนไม่ว่าจะเป็นสายโซเชียลสายโซเชียลพวก Facebook IG Line
ใช่
หรือว่าสายดูหนังฟังเพลง
จก
Spotify YouTube นี่สายดูหนังฟังเพลงหรือว่าจะเป็นสายเกม ROV เกมเยอะแยะ
ฟรีฟงฟรีไฟ
ใช่เล่นเข้าไปแล้วเป็นสายช้อปปิ้ง
โอ้ยแม่เลยแม่เลย
ไม่จะเป็น Lazada Shopee Big C เป็นไงเลือกได้มากกว่าหนึ่งสายว่าเราชอบสายไหนให้คนดูเลือกดีกว่าเนาะว่าระหว่างสายโซเชียลกับสาย entertain ดูหนังฟังเพลง
มันก็ต้อง entertain สิวะ
ไงขอบคุณมากเลยนะครับ
เป็นยังไง
เลือกมาแล้วนะครับ
เลือกสายอะไรให้
ฉิวเฉียบเลยอ่ะ
เขาเลือกสายแอปดูหนังฟังเพลงเหมาะกับเรา
แปลว่า FC ของเราก็เป็นสาย
เพราะว่าเราเมียผมแม็กกี้
ยังเมื่อไหร่เสร็จเนี่ยอยากจะร้องอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ล่มไม่ล่มปะ
ไม่ได้รับเจ้า
เลือกได้เองขนาดนี้แถมลดสูงสุดถึง 50% ก็มีเงินเหลือที่ครับอย่างนี้
โอ้มันทำตาเห็นขนาดนี้เหรอ
มันเหลือเยอะอะไรขนาดนั้นวะโอ้
นี่มึงไปซื้อตอนไหนเนี่ย
เงินเหลือขนาดนี้เดี๋ยวให้ FC เลือกดีกว่าว่าเราจะเอาเงินที่เหลือเดี๋ยวไปทำอะไรดี
ซื้อโปรเพิ่มไหม
กับ
ไปเล่นเกมซื้อเกมเล่น
โหวตให้พี่หน่อยนะจ๊ะน้องมา เฮ้ยไปก่อนนะ
ไปไหนอ่ะ
ก็ FC บอกซื้อโปรเพิ่ม
บอก FC ก่อน บอกว่าโหวตพานี่ไปอาบน้ำหน่อย
ใครก็ได้โหวตไปอาบน้ำเถอะ
นานแล้วเนี่ยแต่เช้าแล้วไม่ต้องวิ่งไปไหน
ทำไม
เดี๋ยวก็ติ๊กเพิ่มในโทรศัพท์ไงซื้อเพิ่มได้
สุดยอดเลยอ่ะโปรตามใจเลือกตัวเองคุ้มกว่าเยอะใครมีดีแท็กแบบเติมเงินนะคะซื้อเลย
ซื้อเลยดีแท็กเติมเงินคุ้มมาก
ครั้งแรกกับโปรตามใจที่ชาวดีแท็กเติมเงินจะสามารถเลือกได้เองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นจำนวนวันเน็ตโทรแอปลดสูงสุด 50%
เลือกเองคุ้มกว่าเยอะลดสูงสุดถึง 50% ที่ดีแท็กแอปเท่านั้น
มึงจะหมุนไปไหนเนี่ย
ไงก็หมุน
เลือกแอปไลฟ์สไตล์ที่ชอบได้เลยทั้งสายโซเชียลสายเกมสายดูหนังฟังเพลงหรือสายช้อปปิ้ง นี่กูเป็นอเวนเจอร์ป่ะเนี่ย
แถมเล่นแอปที่ชอบด้วยเน็ตเต็ม speed แบบไม่อั้น
อะไรวะ ยัง
เอาเหรอยัง
นึกว่าเรียกพ่อ
เข้าไปโหลดแอป dtac dtac แอปพลิเคชันโหลดยัง
โหลดแล้วโหลดแล้ว
โหลดแล้วนะเข้าไปที่โปรตามใจเลือกจำนวนวันก่อนใช้เท่าไหร่30 วันเน็ตเท่าไหร่เลือกได้เลย20 กิกเงินจะขึ้นมาเห็นไหมโทรทุกเครือข่าย100 นาทีเลือกไปเลยเราใช้เท่าไหร่เราเลือกตามใจแบบสุดๆอยากได้สายอะไรสายโซเชียลสายดูหนังสายเกมติ๊กหมดแล้วแค่นี้เองเนี่ยเห็นไหมเขาสรุปมาให้แล้วดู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 กูดูกูดู เห็นไหมส่วนลด 60%
โอ้ย427 บาทเอง
จาก 1,061 บาทเหลือแค่ 427 ไม่ใช้ได้ไงคุ้มขนาดนี้เงินก็เหลือเลือกเองก็ตามใจได้ทุกอย่างจะไม่ใช้ได้ไง
เฮ้ย นั่นเค
จะไม่ใช้ได้ไง
ไปใช้กันเลย
จะไม่อาบได้ไงน้ำมาเปียกขนาดเนี้ย
ใช่ อย่าลืมนะคะชาวดีแท็กเติมเงินนะคะตอนนี้มีโปรตามใจไปเลือกกันได้เองลดสูงสุดถึง 50% ลดขนาดนี้มีที่ไหน
นี่ลด 60% อ่ะ
มีที่ไหน
แถมด้วยแถม
ไป โอเคค่ะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะขอบพระคุณนะคะที่สนับสนุนช่องของเราขอบคุณค่ะ
ที่มาโหวตกันเล่นวันนี้สนุกมากนะครับ
สนุกมากๆไปแล้วค่ะสวัสดี
นั่นไงเขารีบไปเอาดีแท็กกันเต็มเลยนะ